ห่างตั้งเยอะแล้วมึงปีนได้ยังไงวะ เอา แม่
หิวให้แล้ว
เย็ดแม่ ติดอยู่นั่นแหละหวดแม่
เลยเหรอ
คุมเดินมันก็แรงกว่าสัก2%ก็น่าจะดีกว่านะครับ
ฮะอ๋อไม่หมายถึงไอ้นี่
มันถ้าลืมกดไลน์บ่อยอะ
ไอ้ลายหมายถึงสลับอาวุธ
อ๋อ
สลับอาวุธเวล
นี่หมัดหมัดหมัด
ธนูธนู
ธนูล่วงแล้วโอ้โหทำไมธนูมันเข้ามาลึกขนาดนั้นนะ
โอ้ยเหี้ยโดนหมวก12
ผมแช่
มันลึกจัดอะธนูอะ โดนหมวก12ตาย
โอ้โห
พันแตก
มาแช่ตอนที่ชอบแช่ตอนที่ทุกคนตายหมดแล้ว
40,000 โอ้โหเหี้ยตาย
โอ้โห เดี๋ยวผมว่าต้องเกิดพร้อมกันว่ะพี่ต้น
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนเมื่อวานที่แบบว่าไปตายทีละตัว
มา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 
ยังกดเกิดไม่ได้นะ
หายหายสองหายสอง โอ้ยตายเหี้ย
โอ้ผมแช่อีกรอบนึง
โอ้ย นิดเดียว สัตว์เอ้ย
มาแล้วนนท์
ไป เอาอีจิโกะก่อนครับเอาฮันก่อนโอ้โหแข็ง
โอ้ยโดนแช่
รอผมแป๊บนึง
เชี่ยมีทวนสองตัว เขาสลับกันแช่เลย
อยู่ไหน
ตีปั้นอยู่
อยู่ตรงปั้นตรงกลาง
ไหน มัดมัดมัด ธนูเนี่ย
ผมยังไม่เกิดเลย
ตายตายตายเหี้ย
ตีปั้นกันก่อนไหม
ทวนทวนทวน
ทวน
อุ้ยผมแช่คืนแน่
โอมไอ้เหี้ยนั่นไง นั่นไงหันก่อนหันก่อนอิจิโกะตายตายปานมาโ
เอาฮันครับฮัน เอเวอร์ตายโอ้โห
โดนแช่
อ้โหโดน
แช่
แล้ว
ทวนอีก
เชี่ยตี12
โอ้โหตายเหี้ยแป๊บนึง เหี้ยอบรมออนไลน์นี่มันก็เด้งมา
ธนูธนู
มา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 
โอ้ my god
มา เดี๋ยวก่อนนะ
ถ้าผมแช่แล้วมันยาก
โอ้โห โดนแช่ไม่ได้เดินเลยไอ้เหี้ย โดนหมวก12ด้วยอ่ะ อย่างเหี้ยเลย
สแต็กพี่สแต็กร่วง
รอรอรอแป๊บ รอผมแป๊บนึงเด้อ
ผมแช่
สวยนนท์
กำลังไปกำลังไป ทวนผมปิดทวนให้
ผมปิดธนูไปแล้ว
ปั้นได้นะเนี่ย
ปั้นครับปั้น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 จะแตกจะได้บัฟปั้นกัน
สวย เหี้ยตีปั้นแสนนึงอะโนะ
ปั้นแตกแล้ว สแต็กครับสแต็กมันวิ่งขึ้นมาหมุน
หันหันหันแตก
ลงมาแล้วครับ ไอแม็กนี่ไอ
ตายตาย
แม็กร่วงโอ้โหโดนแช่
เหี้ยอิตากิเข้าแต่ผมว่ะไอ้เหี้ยนินวิ่งเข้ามาเอาผมก่อนเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
โอ้ย
โดนทันคูณ
เดี๋ยวเติมต่อ
มามามารออยู่รออยู่รออยู่โอม
ปุ่มเกิดผมยังไม่มา
เอ้าไอ้เหี้ยตีธรรมดาอีก
โอ้โหไอ้เหี้ย
ปุ่มเกิดผมมาแล้วโอ้โหต้นปัดบัดคุณโอมโอ้โหปุ่มเกิดเดี๋ยวปุ่มเกิดมาช้าจริง
แดงหมดแล้วนะแดงหมดแล้วนะ
โอ้โห แดงหมดพอดีอีก เกิดบ้านนะ
เฮ้ยทำไมแดงหมดกันไวยังผมเพิ่งกระพริบเองเนี่ย
ไม่ได้กดไลน์อะดิ
จะหายก็หมด หมดแล้วแดงเดี๋ยวรอแดง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแต้มสูสีอยู่
ได้อยู่นะ
แต้มสูสีอยู่
เนี่ย มันปรับ ภาพจอ 4K แล้วแม่งเล่นไม่ถนัดเลยว่ะ
อ้าว
ไม่ต้องไปจับนมมังกรอีกเนี่ยกู
แป๊บเดียว
ผมยังไม่แดงนะเพิ่ง70 เปอร์
แดงละ
รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง80แล้ว
เดี๋ยวรอตรงนี้เดินมาเรื่อย
โห
อ่าไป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  ไป
ๆมามามา โนเอ๊ะ
อยู่ตรงเขาอยู่ตรงไหนกัน
มัดมัดมัด
ขอไอแม็กก่อน
ไอ้เหี้ยตีมันไม่ได้วะสัตว์
ผมแช่โอ้โหไม่ มันไม่แช่ให้เลยวะเนี่ย
โอ้โห โดนแช่ไอ้เหี้ย
ทำไมของ เขามันแช่เอาแช่เอาแต่ของผมมันไม่แช่
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
แช่ไม่ดีเลย เขาวิ่งมาครับเอาโอนไว้ก่อน
รอรอรอแป๊บนึง
โอนไว้อ้วง มาข้างหลังผมเอาหมัด
อุ้ย อมอมโดนหมัดอยู่ หมดยังหมดยัง
ผมลงก้อนแล้ว อิโชจิ อิจิแข็ง
หันแตก
โหทีงี้เพิ่งมาแช่
ตีอยู่ สวยสวย เฮ้ย
ตรงหน้าเนตเขาครับตรงหน้าเนตเขา
เขาวิ่งออกมาเขาวิ่งออกมาโอ้โหเหี้ย
ตรงไอแม็กครับไอแม็กไอแม็กมัด
เอ้ยผมไม่น่ารีบเข้าไปเลยว่ะ
โอ้ยผมโดนคูณผมโดนอิจิโกะคูณโอ้โห
อยู่ไหนกันอ่ะ
เหี้ย กลางกลางกลาง
เดี๋ยวรอนนท์ก่อนรอนนท์ก่อน
รอรอ
ปุ่มเกิดผมยังไม่มา
ระวังนะโอมหันมันมานะ
ปุ่มเกิดผมยังไม่มาปุ่มเกิดผมมาแล้ว
โอ้โหตายเหี้ยแม่งเยอะ
คือจุดทนไว้
เสียดายเย็ดเข้เข้าช้านิดเดียว
ธนูครับธนูร่วงโอ้โหยาบ้าน
เดี๋ยวลงเติม เฮ้ยไอแม็กเขาดีหมดเหรอเนี่ย
มามามา
อุ้ยโอ้โห อ๋อเขาไม่ได้กดเปิดใช่ไหม เดี๋ยวเขาปิดไว้
โอ้โหโดนแช่ไอ้เหี้ย
โหโดนแข็ง
โดนแข่งตลอดไอ้สัตว์
เกิดแล้วบอกกันนะฮะเนี่ยบุ้มมาแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้วอยู่ไหนอันเขาตีปั้นกันอยู่อะมาแล้ว
เขาอยู่ มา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 เอาอิจิโกะหน่อย ข้างหลังธนูโอม
ไอแม็กแข็ง
แค่ไปตีธรรมดาอีกเมื่อกี้
ไอแม็กร่วงมาแล้วครับ
ทวนทวน
ยังอยู่กัน
โอ้
โอ้โห
ปะ
โดนคูณ
ทวน
เชี่ย
ไอ้เหี้ยเย็ดเข้ตีโคตรแรงอ่ะดูดิ ไอ้สัตว์
<laughs>
ยาเต็มอ่ะ
โอเคเขายาเต็ม ไอแม็กครับไอแม็กหมัด
นั่น นั่นส่งไปแล้ว
ดาบวิ่งหนีไปแล้วอิชจิ
ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น หายหมด
โอ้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 เจ็บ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 โอ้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 
หายหมด หาย
โอ้
ปั้นเดี๋ยวตีปั้นฮะ
ถอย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 นั่น อันเขามานะระวังนะระวังนะ
เขามาแล้วฮันเขามา
สวย
ทวนหน่อยนะ
โอ้โหโดนแช่ไอ้
นี่ไง
โอ้ผมยังไม่เกิด
เหี้ย โอ้โหตายเหี้ย
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยว
ผมเกิดแบบนี้
หมอ ระวังหมอเด้งนะ
เกิดแบบที่ทุกคนร่วงหมด
ผมไม่ได้กดหมอเลยว่ะ
อืม
หมอหลุดครับ
มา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 
สหายหมด
มาแตก โอ้โหไอ้เหี้ย ข้างหลังแม่ง damage แม่งเยอะ
คุณโอมถึกไว้ผมแช่ผมแก้โอ้โหแรงเกิน
มันเยอะเกินเฮ้ยเพิ่งแช่ว่ะ
เนี่ยผมชอบมาแช่ตอนเนี้ยแปลกๆว่า ชอบมาแช่ตอนที่ทุกคนตาย
เออ
ธนูฟรีนะ
โอ้โห
ธนูโคตรฟรี
ตายโดนธนูยิง
ยิงล้มหมดเลยธนู
เหี้ยแดงหมดลืมดูแดงหมดสหายหมด เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่แดงมัน ผมอมแก้พิษ
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
โอ้โห ไอ้ตายดิ
พิษรุนแรงจัดดูดิ
พิษรุนแรง นี่ผมแก้พิษได้ไหมเมื่อกี้ อ๋อไปสลับคุมไม่ทัน
เนี่ยนะเกิดผิดอีก
เขาก็มาถ้าเขาไม่เห็นว่าใครอยู่กลางกันอ่ะ
ไป นนแดงยัง
ผมแดงแล้ว
ไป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  ไอแม็กมาตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
ผมแช่
ไอ้เหี้ยผมก็โดนแช่ไอ้สัตว์เอ้ย
หมัดไอแม็ก ผมแช่อีกรอบนึงโอ้ใครไม่รู้แช่แล้วตอนนี้
ข้างหลังแม่งไม่โดนว่ะเอ้ยโอมสวย โอมกับนนท์โคตรสวย
แตกครับสแต็ก แตกร่วง
หมดไปน่ะ
หมด ครับ ดาบไอแม็ก อยู่วงฟ้า ดาบไอแม็กร่วงแล้ว
หมดปะ หมดแล้วนี่
หมดแล้วครับ
ทวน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 
ไอ้ทวน เอ็กโซโอ้โหทวน
โอมอย่าให้มันกลับดิโอม
ม้วนกลับทวนม้วนกลับ
ไม่มีวิ่งไม่มีวิ่ง
ทวนม้วนตัวกลับ
มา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 ต้องปั้นมันอ่ะ
รอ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 
ทวนม้วนตัวกลับ
นี่นี่นี่ขับพิษให้แล้ว
ตีมันให้อยู่โอ้โหธนูยิงมา
วนไวครับวนไว
เหี้ยยาหมด ว่าละยาไม่หมดแรง
ผมยังไม่เกิดปุ่มผมยังไม่มาปุ่ม
ยังเกิดไม่ได้นะ
ผมยังไม่มาโอ้โหโดนแช่ไอ้เหี้ยพี่ต้น
บวกอยู่โอ้โหโดนแช่ ไอ้เหี้ยแช่อยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
ต้องเอาโอนไวก่อนครับเนี่ยโอนไวล่วงแล้ว
เอายัง
ผมเอาโอ้ยผมเอาธนูนะผมแช่ธนู
เอาธนูเอาธนูก่อนเลยนนท์ตามธนูเลย
ร่วงครับอิชจิ ร่วง ไอ้ทวนวิ่งหนีกลับไปแล้ว
หายหาย
หมัดครับหมัดโอ้โหโดนคูณ
ช่วยอยู่นนท์
เฮ้ย
เนี่ย โดนคูณ2อะดิ
โอ้โหตายหมดไม่ได้ตีเลยเหี้ย โดนบี้ก่อนเลยอ่ะ
อิทาจิข้างหลังนนท์
อิชอยู่ตรงกลางโอ้โห โอ้โหคูณกันเละเทะ
โอ้โห เหี้ยตีกว่าจะ damage กว่าจะขึ้นไอ้สัตว์
ผมว่าไม่ได้ละ
ทันภาพแล้วไปแล้ว
คุณโอมถือไว้ก่อน
เอ้ย
โอ้โดนแช่
โอ้โหโดน ผมแช่คืน จัดมัน
สวย
จัดมันครับโอ้โหทำไมเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันตีไม่เข้าวะทำไมผม
ไอ้เหี้ยตาย
ตีไม่เข้า
ผมตายเหี้ยแม่งเยอะชิบหายออกันมาอย่างเยอะ
สหาย ผมหมด แป๊บนึงนะ
สเตท ตายตาย ตรงกลางดาบ
เขาทำอะไรกันนะทำไมเขาวิ่งวน
มันออกมาแล้วน่ะ
เอาสหายแป๊บ
ผมแช่โอ้โห
โอ้โหตาย
มาแช่ตอนที่พี่ต้นตลอดเลย
อยู่ไหนกันอะ
เหี้ยนิดเดียวเดี๋ยวอยู่กลางนน
โอ้โหตรงกลางก็ตาย
ผม
แดงแดงผมหมดว่ะ
เหี้ยเอ้ยแม่งเล่นยาก
ที่ผมไม่ได้เปลี่ยนคุมเลย
เดี๋ยวปรับจอก่อนเล่นไม่ได้อะ ตอนเนี้ย เล่นยากชิบหาย
ก่อนนะ แดงแป๊บนึง
แดงผมยังไม่หมดว่ะ
อี ก30 เปอร์
เดี๋ยวไปช่วยกลางก่อน
อีก10 เปอร์
มามามา สเตท
อีก 5 เปอร์
ตาย มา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 
ผมมาแล้วผมมาช่วย
ลงมา โอ้โหเหี้ยตายเลย
เฮ้ยมีใครแช่อ๋อคุณนิกแช่โอ้โหโดนสะท้อน
ปรับจอแล้วเล่นได้หน่อยวะ
โอ้
แดงหมดแล้วนะ
เอ้ย
สัตว์ปั้นกัน เดี๋ยวปั้นก่อนนะ
แดงหมดแล้วปะ
ใช่
หมดหมดหมดเร่งแดง
อ่า เหี้ยเล่นไม่ได้เลยจอใหญ่อ่ะ
<laughs> ใหญ่ไปเหรอ
ไอ้สัส มันใหญ่ไปมันเล่นไม่ได้มันเดินไม่ได้อะมันเดินยากอะมันติดโน่นติดนี่ไปหมดอะ
ไปไปแดงกันยังเดี๋ยวไปพร้อมกัน
แดงนะ
ยังกำลังจะแดงแล้ว เดี๋ยวตามไป
ผมแช่ พี่จัดโอ้โหจัดมันโอ้โหโคตร
สวยอยู่จัดอยู่
จำเด็ด จำเด็ดคุณโอมจัดมัน คุณโอมโอ้โห
จะอยู่
จิโกะ
เฮียจำ
ผมพัวพันกับหมัดเนี่ย
โอ้โห
ตาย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 ดาบดาบเอาดาบก่อน
ดาบครับดาบระวังสะท้อน ตรงกลางคำหน้าเน็ต โอนไวโอนไว
โอ้โหแม่งเข้าผมก่อนเลยอ่ะเชี่ย
อุ้ยผมแช่ ผมอยู่กับคุณนิก
อยู่ไหนกัน
ผมอยู่กับคุณนิกอยู่ตรงวงแดง
ผมตายผมตายเนี่ยลงกลางเนี่ย
คุณนุกเกมบอกผมแก้พิษให้คุณนิกอ่ะ เฮียโอ้โหตายโดนสะท้อน
หมดละ
หมดแล้ว
สวย หมดหมดเขากำลังมา
เขาตีปั้นเขาอยู่ตรงปั้นเขาพี่ต้นไปพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นไปเร็ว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 อุ้ยแช่คุณนิกแช่
ไป ไปไปไปสวย
ผมเอาอีเชจิก่อนอีจิแค่โอ้แช่รอบนึง
หมดหมดหมด
โอ้โหต้องอย่างนี้
ไอ้เหี้ย อิจิโกะอิจิโกะ
โอ อีโก42สตางค์
โอ้
ตายหาแน่ มันเกิดคำว่าเน็ต เอ็กโซเอ็กโซชวน
อิตาจิตาย
โอ้โหมันแช่
อยู่ไหนกัน
อุ้ยไอ้เหี้ยตรงกลางผมตอกล้มไปสองอ่ะเมื่อกี้
ตาย กลาง
ทีเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
โอ้โหมาโอ้โหเชี่ยเยอะจริงเยอะจัด
เยอะเยอะเยอะเกินอ่ะ
โอ้โดนแช่
เยอะจัดผมยังเกิดผมเกิดโอ้โหแล้วมาเกิดตอนนี้
เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอกัน
ระวังนะนนท์
พี่ต้นต่อมัน
ตอกอยู่
สตางค์ครับสตางค์
มัน
มัดมัดมัดพี่ต้นสุ ไปขึ้นมาตาย
หาย ไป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 หัน
ทันครับทันทันคนแช่โอ้โหสวยจัดแช่แบบนี้
สวย มันแตก
ข้างหลังข้างหลังอิทาจิ
ตีอยู่ มันมาแล้วมันมาแล้วกำลังตามอยู่นนท์ไอ้เหี้ย
โอนไวครับโอนไวก่อน โอ้โห 42
ตามไม่ทันว่ะ แตก ข้างหลังโอมระวังนินเข้า
ขายผมหมดว่ะ อ๋อไอแบงอยู่บ้าน
โอ้โหโดนแช่
เดี๋ยวเอาหมอฮิวกลางให้
ไอ้เหี้ยโดนแช่ ลงบ้านลงบ้านหน่อยทีเดียวทีเดียวตัวเดียวเคลียร์ตัวนึงมันบอมหมอยับยับเลย
โอ้โห อิทาจิบอมหมอ
หมดยังตายแล้วนี่ ไม่ต้องละไป
อยู่ไหนกัน
โอ้
เดี๋ยวผม
กลางกลาง
โหโดนคูณ
รอเกิดกลาง
กลางกลางกลาง
แรงผมหมด มันหมดตอน28ด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยหมัดแม่งเข้ามาซัดผมกันเลยวะ
อยู่ไหมเนี่ย ผมเกิดตั้งบ้านก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปพร้อมกัน
เดี๋ยวไปตอน <laughs> น่าจะได้ตอน29พอดีนะผมว่านะ
ไอ้เหี้ยเนื้อปลานี่มันไม่อยู่
เนื้อปลามันหิวไวครับต้องน่อง
มันเยอะจัดอะผมเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยตายผมตายก่อนว่ะ
มอดกาชาเวลหนึ่งนี่มันดีไหมได้ตัวผู้
ไม่แดงแล้วมั้งเนี่ยยังเหลือนะทีเดียวละ
ไม่ เอาไว้ดันเวลอะครับลดให้ stat มันเบิ้ล
ตรงตรง ตรงฟ้าผมตอกอยู่
โอ้โห
ตัวผู้ลดได้ใช่ปะ
ใช่ครับใช่
สตางค์ครับสตางค์วิ่งมาอยู่สตางค์ฟรี
สีแม่งโคตรสวยเลย
โอ้ยเหี้ย เยอะเยอะเยอะมากนนท์
เยอะเยอะเยอะโคตรเยอะโคตร
ไม่แดงแล้วก็เล่นแม่งเลย
เหี้ยดาเมจไม่ออก
ในบ้านในบ้านในบ้านมาหน่อยมาหน่อย
โอ้โหติด12อีก โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไม่ไหว
บ้าน
โอ้โห
ละ
เยอะจัด
ในบ้านแม่งเยอะมาก
โคตรเยอะ
จบ
ไอ้เหี้ยยับจัดวันนี้
คือไม่มีนินเลยพี่
อืม